ครับสวัสดีครับก็ผมกันเดอะสตาร์นะครับผมก็ วันพระปีนี้นะครับวันมาฆบูชาปีนี้เนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย ลดเหล้านะครับผมแล้วก็ ทำในสิ่งดีๆดีกว่านะครับหันมาเข้าวัดทำบุญตักบาตรแล้วก็ สร้างบุญกุศลร่วมกันดีกว่านะครับผมแล้วก็การเชื่อว่าสิ่งที่เป็นอบายมุขต่างๆเนี่ยขอให้งดในวันพระนะครับผมเพราะว่า จะทำให้เรารู้สึกว่า หนึ่งคือนอกจากการที่เราจะดื่มเหล้าแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเราไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับผมยังเป็นอันตรายในการเดินทางด้วยนะครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยงดเหล้าด้วยนะครับ
ปกติเราก็จะงดเหล้าเข้าพรรษานะคะมาคราวนี้เรามางดเหล้าเข้าวันพระงด เหล้าวันพระกันค่ะหรือเป็นไปได้งดไปเลยดีค่ะเพราะสุรานี้ก็เป็นบ่อเกิดถึงแบบว่าถ้าเราดื่มมากๆไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือว่าจะเป็น ดื่มบางครั้งอยู่กับเพื่อนเดินไปเหยียบเท้ากันเพราะความอารมณ์เมาก็เกิดขึ้นตีทะเลาะเบาะแว้งกันหลายอย่างค่ะสุรานี้ทำให้เกิดอารมณ์ปรวนแปรหลายอย่างฉะนั้นทางที่ดีก็คืออยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านถ้า เลิกได้เลิกไปดีกว่าอย่างงดเลยดีกว่าค่ะลาล่าคิดว่าเราจะได้มีอารมณ์ที่ดีต่อกันทุกครั้งมีรอยยิ้มที่ดีต่อกันฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ก็นะคะมาฆบูชานี้นะคะ มาร่วมกันทำดีง่ายๆ ด้วยการงดเหล้านะคะ ไม่ใช่เพียงแค่วันพระเท่านั้นนะคะ คุณสามารถงดเหล้าเป็นการทำบุญรักษาศีลห้าได้ค่ะ
ครับผมก็แจ็คแบล็กแจ็คนะครับก็อยากจะขอรณรงค์ในวันมาฆบูชานี้นะครับก็ขอลดละเลิกเหล้าแล้วกันครับหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับตัวเองด้วยเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะทำร้ายร่างกายของเราเองนะครับก็1วันละกันอย่างน้อยที่สุดก็รักตัวเองมากๆครับ
ครับผมปอ F7 นะครับก็อยากจะฝากนะครับถึงเยาวชนแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับ ก็ งดเหล้าวันพระนะครับ ก็อยากจะให้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ เพราะว่าปัจจุบันก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นจากเหล้าจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะแยะนะครับ ก็อยากจะให้ มีสตินะครับ แล้วก็ งดเหล้าแล้วก็หันมาเล็งเห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ ก็คิดดีทำดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมรอนใน F5 นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ทุกๆคนเนี่ยมางดเหล้าในวันพระกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันก็คือเหล้าหรือว่าสุราเนี่ยมันก็เวลาดื่มเข้าไปเนี่ยก็คือว่าทำให้ไม่มีสติอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเกิดเราดื่มเหล้าเยอะๆเนี่ยมันอาจจะทำแบบว่าส่งผลให้คนอื่นเนี่ยแบบว่าเดือดร้อนได้นะครับยังไงก็อยากจะขอเชิญชวนให้วันพระเนี่ยเราอย่าดื่มเหล้ากันดีกว่านะครับเราดื่มมาตลอดทั้งปีแล้วเนาะเรามาหยุดดื่มเหล้ากันในวันพระดีกว่านะครับยังไงก็ดื่มแล้วก็อย่าขับกันแล้วกันแต่ถ้าเกิดดีที่สุดคืออย่าดื่มเลยจะดีที่สุดครับนี่ครับ